สวัสดีค่ะ นี่ เอฟ ซี มาจาก
เยอรมันค่ะ
เมื่อกี้ถ่าย
อะไรนะคะมาจากเยอรมัน
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้บอก
เยอรมัน เบลเยียมยินดีต้อนรับนะคะ
เมื่อกี้
มาไกลจัง
จากเนเธอร์แลนด์ค่ะ
เพื่อนเข้ามา
นะเธอแลนด์นะคะ
ค่ะ
มาอุดหนุนผักใช่ไหม
อุดหนุนผักค่ะ
เนาะบอกยายจ๋าชวนเข้ากล้องกับยายจ๋าหน่อย เอ้านี่ยายจ๋าตัวจริง
อันนี้เขามาจากฮอลแลนด์ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์เยอรมัน เดี๋ยวจะต้องมีมา
เนาะ
นี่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 รวมไอ้นี่เลยนะ
จาก
รวมยุโรปเลยสามประเทศ
ใช่นะ อือฮะ
แปลว่าถ้าอยู่เยอรมันนี่อยู่ฝั่งใกล้กัน
มาซื้อผักกันเนาะ
ติดตามเขาอยู่ชอบดูเขาเนี่ยคุณจ๋าเนี่ย
อ่ะตอบชัดๆ เสียงชัดๆ ว่าเป็นยังไง เป็นยังไงกับรายการนี้ ขอเสียงหน่อย
ชอบที่ออกมาพูดเกี่ยวกับเอ่อ เมียฝรั่งอะนะ
ค่ะ
อ่ะตอนเนี้ยถ้าจะว่ายังไงว่าตรงๆได้นะคะ
เหรอ
เอาเลย เอาเลย
ไม่โอ้ไม่ไม่
อือฮึไม่ความรู้สึกว่าเป็นยังไง
ไม่ไม่มีอะไรเอ่อเอ่อ
น่าเกลียดไปไหม
ไม่ไม่น่าเกลียดพูดพูดได้ดีมากพูดได้ดีมากชื่นชมชื่นชมใช่ใช่คือเหมือนเหมือนเรามีประสบการณ์แล้วเราอ่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
บอก
ค่ะ
เล่าสู่คนแบบบางทีน้องๆเขาเพิ่งมาใหม่เงี้ยเนาะไม่ไม่รู้อะไรหรือว่าคนที่เขาไม่ได้ภาษาไม่เก่งภาษาบางทีเขามาปรึกษา
ค่ะ ค่ะ
น้องจ๋าเงี้ยแล้วก็ถามเงี้ยขอความช่วยเหลือบางครั้งเนาะคนไทยที่เขามาอยู่ใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ พ่อปู่แกน่ารักมาก
อืม ฮัลโหล
นะ ดีใจได้มาเจอกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ติดตามค่ะ
ค่ะ มีเรื่องราวหรืออยากมาให้แนวทางนะคะ
ได้สินะ
มาส่งกำลังใจช่วยกัน
ไฟสิ
ในมุมที่เรารู้เนาะ เออ เพราะว่าส่วนมากเดี๋ยวนี้พี่ๆหลายๆคนก็เข้ามาแชร์เข้ามาช่วยกัน
อื ม
ถือว่าบ้านนี้เป็นบ้านของทุกคนนะคะ ฝากฝากฝากเนาะ
อยู่เมืองไหนคะที่
อยู่ก๊อกตัมเบิร์กอยู่ใกล้สนามบินบรัสเซล
นี่เขาเขาไม่ได้อยู่เยอรมันนะ
มา ไม่เอออยู่เบลเยียม
อยู่เบลเยียม
จ้ะแต่ว่าอยู่ตรงใกล้สนามบินบรัสเซลนู่นนี่มาไกลอยู่ชั่วโมงกว่าๆมาเป็นครั้งแรก
อืมโอ้ชั่วโมงนี่หมาห้าชั่วโมง
โอ
ชั่วโมงกว่าไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล
้ วันนี้แฟนพันธุ์แท้มาสวนผักห้าชั่วโมงนะคะ
แม่บ้านหัวใจสีเขียวไง
นี่เนาะ
มาชมเพื่อนเพื่อนเขาจะมารับเอ่อพันธุ์ผักไปขายที่เยอรมัน
ด้วยอ่าเนาะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ได้โอ้ยได้เจอตัวจริง <laughs> ดีใจค่ะ
<laughs> ค่ะ <laughs> เนาะ มาเจอ เอฟ ซี ดีใจนะคะพี่น้องขา อ่า
อ้ายยายจ๋า
ขโมย
ขโมยดูที่กระเป๋าเล็กไปไหมเอากระเป๋าพี่ไหมเนี่ยกระเป๋าพี่ไหม
อันนี้อันนี้อันนี้ขโมยนะมะเขือนี่เป็นหลักฐานเลยเนี่ยเออเดี๋ยวพี่น้องพี่ปองมาทักอย่างนั้นพี่พี่
ดูดิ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 เยอะมาก
พี่พี่เขาเด็ดให
โอ้ ยแล้วทำไมเราไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs> ก็เจ้า
จะเอากระเป๋ามาตั้งใหญ่เนี่ย
<laughs> คลิปนี้คลิปได้เจอ เอฟ ซี นะคะก็เนาะอ่า
ผักไอ้นี่เป็นนะ
อันนี้ผักขะแยงจ้า
อ่า ใช่เพราะที่บ้านก็จะกินไม่เป็นเหมือนกัน
อ่าอันนี้สวัสดีค่ะ
ไม่รู้เหมือนภาคเยจ๋า
นี่เอฟซี มาจากฮอลแลนด์นะ อืม เนาะ
ได้ยินแต่ชื่อครั้งแรกที่มา
แยง
<laughs> ใช่ไหมยายจ๋าก็มาครั้งแรกเหมือนกัน
แต่ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ
เหรอคะ
อืมหือ
สุดยอด สุดยอด
อันนั้นใบบัวบก
อืมสุดยอด
บ้านค่อยเอิญผักนอก
ผักนอกเนาะ
แม่นบ่บ้านบ้านจะเอิญผัก
เนี่ยทาง
บ้านเรียกผักแว่น
นอกบ่
ทางอีสานเขาจะเรียกผักนอก
บ้านค่อยเอิญผักนอก
บ้านพี่เรียกผักแว่น
เอ้ยระยองกับเอิญบ่คือหมู่หั่นน่ะแวนกับแวนเขาตั้งหาก
อืม แว่น
นะ
อืม
ใบบัวบก
อกอกหักไหม
ไม่
เขาบอกว่า
ไม่
อกหักรักคุดตัดแล้วไปปั่นน้ำดื่ม
ไม่ ไม่อกหัก โอ้ย ตอนนี้อยากเป็นโสด อยากเป็นโสดไม่อยากเป็นลูกสะใภ้ <laughs> อุ้ย
อุ้ยกะเพรา
อันนี้ เนี่ย อันเนี้ยของเจ้าสิงโตจริงๆ อันนี้
ใช่เปล่า
เนี่ย ไอตัวยาง
ไม่
ไอตัวยางเนี่ย
ใช่หรอ
โอ้ย มาค่ะ เดินผ่าสวนกะเพราให้มันหอมติดตัวหน่อยสิ
ได้แค่มองก็จะกล้าเข้าไหมเนี่ย
มันแน่นเลยใช่ไหม
เออ
โอ้โห นี่กะเพรานะคะ เนาะ กะเพรามหาหัวละพา
เอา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 ระหว่างนี้ระหว่างนี้ช่องนี้ดีหน่อย
โอเคโอเคนะคะ
อ่า
เดินกลับได้แล้วเราอะมาอยู่สวนนานแล้ว
โหโหระพากับกะเพรา
มาเป็นเจ้าของสวนนานแล้วนะคะ อ
หอมืจริงๆนึกถึงไอ้นี่เลยเวลากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อจะใส่อ่ะ
ม หอม นั่นไง ไปทำก๋วยเตี๋ยวกันไหม
อืม
โอ้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ค่อยบอกว่ากับเจ้าดอก
ใช่
ค่อยบอกกินเนี้ย
มันต้องกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเท่านั้นอ่ะใบใบโหระพาเนี่ย
หมูก็ได้
ค่อยๆมาชอบหมูเน
โอ้โห
่
พี่น้องอ่ะ
โอ้ยกะเพราก็ใบเป็นเท่าฝ่ามือ
<laughs> ดูความงาม
ดู
โอ้ย หอม
แต่ว่าจริงๆแล้วพี่ไม่ค่อยชอบอันนี้เขาเรียกกะเพราเกษตร
ใช่ ใช่กะเพราเกษตร
มันจะหอมน้อยฝ่ายกะเพราแบบนั้น
แดง กะเพราแดง
มาสวนเขายังกะติ
เอามันมีพันธุ์ที่พูดตามตรง ความรู้สึก อันนี้อ่ะ ถ้าว่าติก็ติแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเข้าหัวของก็มาได้ยินนะคะ อันนี้ออกทั่วโลก อันนี้ใบยี่หร่า
เหมือน ยีหลาอะไรเรามันผสมพันธุ์กัน
อ๋อเหรอ แกมียี่หร่าอยู่นะ ไปดูดิ กะเพราใช่ไหม เอาจริงนะ เอาจริงนะ ไม่รู้เจจ๋าถ่ายได้กี่วิดีโอแล้วนะคะ <laughs> จะบอกไปเนาะ
โด
มือพี่ไม่เล็ก
มือพี่อะไม่ได้เล็กเพราะมือพี่อะคนทำนาใหญ่มาก
เพราะใบหัวละ ใบหัวละพานะคะ
เออ
แต่ว่ามันเป็นความปลื้มนะ
อันนี้ยี่หร่าหรือตำแย
ตามแย เนี่ยมันเป็นความปลื้ม เราคิดว่าเขาปลูกครั้งเดียวแล้วรุ่นใหม่ จริงๆแล้วเขามีเทคนิคการดูแล นะคะ เขาปลูกแล้วเขาก็ตัดได้ทั้งปี แล้ว
เพราะว่า
บำรุงขึ้นมาเร็ว
จริงๆของพวกนี้ถ้าเราไม่ตัดพอเริ่มดอกปั๊บมันจะแกง
แก่น
ใช่แต่ถ้าเราตัด
อันนี้
ออกใหม่ก็งามแล้วก็จะกี่รอบก็ได้แต่ทีเนี้ยมันจะได้ถึงหน้าหนาว
ใช่ เพราะอย่างในมุมเราเนี่ยเป็นคนไม่ได้อยู่ในสวน ถูกไหมไม่รู้ ไม่คิดว่า ค่อยก็อยู่บ้านนอก แต่บ้านนอกเขากินต้นเดียว ไม่ได้คิดว่า <laughs> ของขายเขาสักสิ มีการโทรมามั่น <laughs> มีโทรดู
คนบ้านนอกอะไรไม่รู้จัก อันนี้มันผักสวนครัวนะคะมีประจำบ้าน
<laughs> เออ <laughs> อุ้ย โดนเหน็บด้วยสายตา โดนเหน็บด้วยสายตาต้องแก้ตัวไวๆนะคะ อือหือนี่กะเพราขาว
แต่จริงๆแล้ว อันนี้คือสายให้น้ำน้ำหยดบอกว่าตะกี้โอป่าคือพ่อสามีเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะใส่ไปในน้ำ
ใช่ใช่ บอกว่า อ่า
ใส่ปุ๋ยในในน้ำแล้วก็ปล่อย
อ่า ไหลตลอด
อ่า
แล้วเขาถึงได้งามเร็วใช่ไหม
เขาไม่ได้มาฉีดให้มันดันไปแต่ว่าเขาใส่
อ่าฮะ
ในน้ำ
เหมือนผักอะโวคาโดบ้านเรา
อ่า
นะคะเนาะ
เขาใส่ไปในถังใหญ่เลยแล้วก็ปล่อย
คลิปนี้ เดี๋ยวเราก็จะได้ออกจากสวนกันแล้วพี่น้องขาทีนี้ไปดูสิ โอ้โห ตอนนี้รถเต็มเลยนะคะ ตลาดนัดโว้ยเรารีบไปเอาผักก่อนเด้อนะเดี๋ยวเราซิบ่ได้
รถทัวร์มาเลยค่ะ
เออ อย่าลืมนะว่า โอ้โห รถทัวร์หกสิบคนแล้วรถเล็กอีกต่างหาก มาดูบรรยากาศข้างนอก เราต้องไปเอาผักก่อนนะ สุดท้ายแล้วเราจะไม่ได้ผักนะ
พี่พี่กองของพี่ไปแล้ว
เหรอ อ่ะพี่จับกองแล้วเหรอ
นมัสการ ท่านอาจารย์
<laughs> นมัสการค่ะ มาแล้วนะคะ รถลูกค้ามาเต็มเลย
ค่ะ
เนาะ
อ่ะไม่ใช่ อ่าท่านอาจารย์มาจากไหนคะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอได้ไหมคะ
อ่าอันนี้เบลเยียมค่ะอันนี้ ไม่ไม่คิดลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่คิดยก
มาด้วยกันค่ะ อยู่เบลเยียมค่ะพระอาจารย์มาเที่ยวเที่ยวสวนผักนะคะ
อันนี้เบลเยียม ไม่ได้มากับท่าน
นึกว่ามาค่ะอาตมาเพราะอาตมาไม่รู้หรอกคนนั่ง
อ่า
เยอะ
ข้างหลังนี่ใครบ้าง
ใช่
อ่ารถรถเมล์นี่
อันนี้หนูเบลเยียมค่ะ
รถบัสจ้ะ
รถรถบัส <laughs> บ้านโอ้ยกำลัง
รถทัวร์เข้ามาทัวร์
กำลังจะบอกว่ากำลังจะพูดว่าบ้านค่อยเรียก <laughs> ขอโทษค่ะ ขอบคุณค่ะสาธุ
โยมอยู่เบลเยียมเนาะ
ค่ะ อยู่เบลเยียมค่ะ
อ๋อนี่มาจากไอ้ดอร์ทมุนด์เยอรมนี
โอ
โอ้มาไกลเนาะ
้มีโอ้โห รถบัสมาจากเยอรมันนะคะ พระอาจารย์มาเที่ยวด้วยเนาะ
จ้ะไป
อ่า
พอดีโยมเขาไปทำบุญกันพาไปกันไปทอดพระป่าที่วัด วัดธรรมประทีป
อ้าวเหรอคะใช่วัดแมคเคเลอร์
จ้ะ แล้วก็ขากลับมาก็เลยจะแวะนี่
อืม
อ่าแวะเอองานวัดที่วัดแมคเคเลินนะคะ
อ่าไม่ไม่มีไม่ได้มีงานวัดเราเท่าที่ทราบมันไปเขาไปทำบุญถวายพระป่า
อืม
แล้วก็แวะเยี่ยมวัด
โอ้ยยี่หร่าใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะ
นี่ต้นยี่หร่าเรายังหาไม่ถึงยี่หร่านะคะ
ไปเอามาจากตรงไหนคะเนี่ย
นะคะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพราะว่าชอบมากยี่หร่า
เนาะ อุ้ยโอ้ มะเขือลูกล่างเลี่ยงแล้วลอยเด็ดได้บ่เนี่ย พี่เจ้าของบ่อยู่ในกระเป๋า
ก็
ในกระเป๋านี้ค่อยบ่ได้เด็ดเองเองเด้อ
ก็อย่าเอ็ด อย่าเอ็ดไปอย่าเอ็ดไป อย่าเอ็ดไปเวลาเราจะหยิบอะไรห้ามเอ็ดห้ามตรงเถียงใช่อันนี้เขาจะเก็บไว้พัน
ห้ามเอ็ดใช่ไหม ใช่ไหม
อืม
อุ้ยสะอ่อนนะคะพี่น้อง
อันนี้บ้านอันนี้เขาเรียกอะไรนะมะเขือมะเขือเขียวเนี่ยเขาเรียก
มะเขือ อ่าคางกบ
คางกบคางไอ้คางกบคางเขียดมันยาวไม่ใช่เหรอ
อ่า เอองามขนาดอุ้ยนี่เหลืองแล้วนะ เออ นะคะ ไปเราเดินออกด้านโน้นไหม
แขน
โอ้โห พี่น้องขาผักแพรวค่อยได้ไปแล้วเด้อ นะคะ โอ้ย อันนี้พี่กิ๊บป๊อปล็อกนุ้ยแดงแล้วพี่น้องขา มาเราเดินออกกันเถอะ อุ้ยสะอ่อนสะอ่อนคัก
ไปไป
นะ
ไป
จะเดิน
มาเดินออกนู่นออกเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่มาจากไหนคะ
เอามาด้วยกันไม่ใช่เหรอ
เอา
ฝากค่ะเบลเยียมนะคะ
ฮะ
เบลเยียมค่ะ
อ้าวเหรอ <laughs> มาจากเยอรมัน
มาด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ค่ะอันนี้เบลนะคะ
ยายจ๋ายายจ๋านะ อยู่เบลเยียมค่ะ
จ๋าเบลเยียม
อ๋อเหรอดอกดอก
นะ โอ้ย
ระวังน้ำนะคะระวังน้ำ
อ๋อใช่ไหม อ๋อใช่สิคนที่ที่เอ่อออก YouTube ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะดูอยู่เรื่อยแต่ไม่เคยคอมเมนต์เลยนะแต่ว่าดูอยู่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะพี่ ฝากเป็นกำลังใจด้วยเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแชร์ได้
เออ เห
เขาบอ
นะคะ
รอ
กว่าเขาบอกว่าชิมได้นะคะพริกน่ะเขาไม่หวง
เนาะ เออ โอ้ยโดดเย้ยลอกใส่ปากมาแล้วนะคะ
เราหลอกเขาไปทั่วแหละ
นี่มาจากเยอรมันเดี๋ยวก็กลับแล้ว มารถทัวร์
อ๋อ
ธรรมประทีป
มาทำบุญเนาะ
จ้าจ้าแล้วก็
พระอาจารย์เมื่อกี้บอกเราก็มาด้วยกันก็กันนี้พี่ก็มาทัก
อ้าวนึกว่ามาด้วยกัน <laughs> ไม่ใช่คนละเรื่องแล้ว
นะ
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 เดี๋ยวจะไปดูใบยี่หร่าสักหน่อย
โอ้ย
โอ้ยค่ะ
นี่ นี่เอาไปเอาไปประดับไม่ได้ไปทานแล้วอย่างนี้
เนาะโอ้ยความงามนะคะ พี่น้องขา
ไม่เขา
เดินระวังจะลากกิ่งเพิ่นหักเด้อ
ไม่รู้
เดินดีๆเด้อไปลากกิ่งค่อยอยากได้แดงๆสองเสียเพิ่นเก็บเพิ่นบ่มีเม็ดแดง
ค่อยอยากจะเนินดำหน้าแล้วอะ
อือหือ
หลบแน่เดี๋ยวมุดกระโปรงหลบแน่
โอ้ไม่
โอ้โห
หลบแน่
พี่บอง กลัวกิ่ง
เขาอยู่ไกลจากนี่ไหมคะอยู่ในนี้
โอ๊ย
ชั่วโมงนึงค่ะ
เจออะไรเนี่ยโอ้
โอ้ยตายแล้วอย่ากิ่งเขาหักเอากระเป๋าเจ้ากระเป๋า
my god
คนเออเบลเยียมคนไทยก็เยอะอยู่นะ
ออกข้างหน้าถอยหลัง คนไทยเยอะค่ะเนาะ อันนี้มากลับใช่ไหมคะทำบุญแล้วก็
จ้าเดี๋ยวก็กลับเนี่ย
โอ้โหตรงนี้แน่น
มาสามชั่วโมง
อ่า
สามชั่วโมง
อ่า โอ้โห
โอ้
อันนี้อันนี้ที่ว่าเนี่ยเป็นตะกร้าอันนี้จะเป็นตะกร้าใช่ไหม
นี่อันนี้อันนี้สุกสุกหอมมากเลยจ้ะ
นี่ คุณ
คะ
กลัวจะนั่นละดอกเขาร่วงหมดช้า
ยังว่าเราเข้ามาตรงนี้เราเข้ามาผิดที่นั่นเรารีบไป <laughs> โอ้อยู่ในวิดีโอแล้วอ่ะ
เจ้าของอยู่ไหน
อันนี้หลักฐานในวิดีโอเรียบร้อยอะทำไงอะ
<laughs> หยุดหยุดหยุด นั่น ขายกระถางเท่าไหร่
อันนี้เขาเอาไปขาย
อยากอยากซื้อไม่ไม่อ๋อขายเป็นเม็ดเหรอ
เนี่ยอย่างเป็นบัคเนี่ย อือฮึ เป็นกระถางเนี่ยอย่างเนี้ยพอที่เวลาไปขายงานวัดอ่ะ
ก็จะถามเนี่ยเอากระถางเท่าไหร่ไปโชว์นะไม่ได้ไปทานนะอย่างเงี้ย
ใช่ลองถามดู ใช่เนี่ยอย่างล็อกพวกนี้เขาจะเอาไปขายเป็นกระถางพี่เนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ยพี่น้องค่ะ <laughs> บอก แอบแอบบอกว่าเดินละเขาไม่เห็นอย่าพูดดังที่ไหนได้ออกวิดีโอแล้วนะ <laughs> ไม่
นึกว่ามาด้วยกัน
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะความลับไม่มีในโลก ยายจ๋ารู้โลกรู้นะถ้าใครกลัวก็อย่าเพิ่งมาพูดกับยายจ๋านะ
ไม่ไม่ไม่กลัว
<laughs> ไม่ไม่กลัวใช่ไหมพี่
ไม่ ไม่มีความผิด
เออ <laughs> ยังไงเราก็เดินเข้าคุกไปด้วยกัน
<laughs>
นะอุ้ยดูมะเขือต้นนั้น
โอ้ยใส่รถไม่ได้แล้วไม่ไหว
เนาะเนี่ยที่เป็นเป็นกระถางแบบนี้เขาเตรียมไว้ขาย
อืม
อ่ะอุ้ย
ไม่เดี๋ยวพี่หา
โอนตนโอนตน เดี๋ยวรีบต้องไปซื้อไปซื้อของไว้ก่อนยังไม่ได้จัดของเลยเดี๋ยวพี่ๆเขาจะเอาไปหมดนะคะ
เอา ครอบครัวเล็กฉันไม่หมด
เนี่ยเนี่ยตั้งใจทำเป็นแบบนี้พี่เขาทำไว้ขายค่ะ เนี่ย ล็อกเนี้ยเขาจะกระถางสวย เนาะไม่แพงนะแกขายกระถางไม่แพง
ก็ต้องถามก่อนว่าของอยู่ไหนไม่เจอ
อือฮะ จ้า
แล้วรถบัสก็จะให้ใส่ไปนะ ถาม
หลังจากตอนเช้าเรามาไม่มีใครนะคะตอนนี้นี่คือในสวนซุ้มที่เอามาเตรียมขายมาจากเยอรมันพี่น้องจากหลายๆประเทศนะคะเปิดตลาดนัด หน้าสวนเนาะ ดูบรรยากาศนะคะมาจากทั่วทีปเลย เนาะ มารถเป็นรถตู้เลยนะคะพี่น้องคะ นี่เลยยุโรปเรา เนาะด้านนู้นเป็นรถยนต์ บอกเลยมีพี่คนนึงบอกว่า ขับรถมาเกือบห้าชั่วโมง ดูบรรยากาศสวนผักตลาดสดผักที่ทันเขาบนอ นะคะ